ดีพี่น้องผมไปนั่งทางใจพอ
ต้องบอกหมักตัวซุกเดียว
นี่สุก
หมักตัวไดซะนะ
หมักตัวหมักเขาหมักตัวบะซุก
โอ้ยเล็กน้อยเขาจะกินตัวสุก
ผมเคยกินตัวบะซุก
มัน
ผมเจ้ากินตัวบะซุก
ไปดิพี่น้อง
สวัสดีปลาลุงเอาไว้ ฮาม
สบายดีปะลุง
เกิดนะแม่กินข้าวน้ำเตเด้อ
กินข้าวน้ำเตเด้อ
โอ้จะมาเจ็บขนองแท้ในบ่ หย่างลายบ่
พอแล้วพี่น้อง
บ่กินกับหยังเลยใจ
ฮะ
บ่กินกับหยัง
นี่นี่มามีจำบ่ มีจำ
โอ้ย ลงไปได้ได้จังสิมานเลยบ่
ข้าว
เอาด้วยนะ เอาชุบกดไว้ไปเลย ชุบไปแล้ว
อ้าวกัดตัวมเลย
มันจะเอาไข่ต้มซื่อๆไข่ลวกกลายเป็นไข่ต้มเลย
กินข้าวสองคน
มาพี่น้องกินข้าวนะ
อาติกับอาใจ
กินน้
นี่เขาอ่ะ
ไข่ต้ม ใช่บอกว่าบอกกิน
อยากบ่
อืม ทุกโมงเหรอ
เก้าโมง
ตาคืออยากหลับ อืมอืม มันกินอยู่
ไปพากินกับเกลือมาม่าเอา
หวานมันบ่มี อืม
มาห้ามก็มาแสะน้ำใจอีก ยอมกินเหรอ ไข่ตัวดึงให้มันอิ่มเด้อ ติวว่าติวบ่อยาก มันขึ้นในจักโมงว่าแม่มึงโทรมา มื่นได้นอนผีบ่
หืม
มื่นได้นอนผีบ่ เอาไปวันเกิดนู่นยังว่ามื้ออื่น
ก็บอกว่าจะว่าเป็นสวรรค์
ฮะ
ก็บอกว่าว่าเป็นสวรรค์
มื้ออื่นจะว่า จะไปกินบุฟเฟ่ต์บ่จ้างมื้ออื่นน่ะ
บุฟเฟ่ต์
ปากซอง ถามเบอดาวกับไอโดก่อน เบอดาวกับไอโดอยากไปกิน เบอดาวกับไอโดว่าไปกับมื้ออื่นก็ไปแล้วประมาณบ่ายโมง กลางเว้น
สามโมง
ประมาณสามโมงแล้วก็มา สามสี่โมงแล้วก็มาไปช่วงสิบสองโมง สิบสองโมงกลางเว้น
มื้อไหนไปสวรรค์
บางทีก็เป็นตอนแรกมื้อฮื้อ
มันได้ลุกหน่อยหนึ่ง ไข่ก็แบ่งกัน
ต้มจักน้อยเด้อเนี่ย
ต้มสี่ แบ่งคนละซอง
บางอีน้อยมันบ่อยากเพราะมันมาส่องแล้วมันก็ไป
มันไปเล่นโทรศัพท์
บ่คิดว่ามันสิดังไปก่อนเด้อกู
ไข่แข็งเลย
อิหยัง เป็นหยัง มันเหี่ย
ไม่รู้จัก
กินนะ ไข่นะ
อืม
ฮึ
กินนะไข่นะ
ฮึ
ใหญ่ไหม
อ้าว
มีแบ่งไงนะ
บอกนะกำลังดิบพออี กินเบิดแล้วก็ทันได้อิ่ม
อืมยังไม่อิ่มหรอก
อืม
โอ้กินเลย แซ่บป่ะ
มาเศร้าหนึ่งอย่างยังขายเครื่องกับหมดอีก
<laughs>
เอาบอกว่าสิขายอีบอกว่า กูสิขายอีบอก
เนี่ยคล้ายๆเครื่องลูก
อืม
มามาน้ำแล้วนี่ เตรียมตัวจะนอนบ่บัด
อืม อีเอาเห็นอีมันขี้ เลือกสองมังมั่ง
ลากซองอี
อืม
โอ้ย มักซองก็บ่ซองเห็นตั้งแต่แสะอยู่แล้วเนาะ
อืม
อ่ะ
ซ้ำนี่
<laughs> เอาใหญ่กว่าบ่งามอยู่
หยัง
หมอไปหลักหมอเบิ่งหมออี
หมออีหยัง
หมออีนั่งขี้
หมอเห็นหยังมัน
หมอเอ้ซ้ำนี่หมอ
เห็นหำ
เอา
เห็นหยัง
มันกี่ก้อนมันกี่ไงสำคัญซ้ำ
โอ้ตัวตายเออ
มันหยุดเลยเต้
ฮะ
ซ้ำนี่ก้อยนี่หมอวะ
เอ๊ะ
มันยังลูก ฮะ มันเป็นอะไร มันห่อนบ่
มามักกินไข่แดง
เอา
มันยังอ่ะ
นั่นก็สาบลูก
อิ่มเลย
ยิ้มนะ
อืมเอออืม
ยิ้มไม่แท้กินอีกได้ไหมนี่นะ มาเบิ้งเบิ้ง
เธอเลือกแล้วก็อย่ามาถาม ว่าแบบนั้นในใจเธอดี ถ้ามันไม่เต็มที่ ก็จากฉันไป
ไม่ยิ้มนะ
โปรดอย่ามาทำ
อ้าวไปกองด่าปลาลุงเบิ้งละบาดนี่
คำตอบไม่
มันยังล้างมือวะไปล้างมือเลย โอ้ โอ้ออกกำลังกายไปล้างที่เอาใส่จอกเอาเอานี่นี่นี่ กระบวยนี่
ยุกิขี่อยู่
อืม <laughs> เฮ้ยเราอิ่มนะเฮ้ย
ขี่เกือบขี่ใส่พ่อใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก็ได้
อืม อ้าวไปเว้ยเหรอบ่ฮะ
โอ้
ไปเดินไปไหนน่ะเจ็บขนองยังวะเฮ้ย เจ็บอะไร สำนี่ได้พี่น้อง
อยู่
โอ้
เบิ่ง